เดี๋ยวเรามาเตรียมผักกันก่อนนะคะ พริกไทยเม็ดค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ พริกค่ะ พริกจินดาเขียวต่ายใช้แปดเม็ดนะคะ กุ้งแห้งเนื้อนะคะ ล้างให้สะอาดก่อน ต่ายใช้สามสิบห้ากรัมนะคะ ต่ายจะใช้เนี่ยค่ะ หอมแดงค่ะ แปดหัว กระชายค่ะ ประมาณสักสิบแง่งนะคะ แล้วก็พริกจินดานะคะ สีเขียว ต่ายใช้แปดเม็ด อ่า แล้วก็ผสมกุ้งสดลงไปด้วยค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม กะปินะคะ ต่ายใช้ของกุ้งไทย หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็โขลกให้ละเอียดเลย นี่ค่ะ ต่ายก็จะโขลกแบบนี้ค่ะ แค่นี้ก็พอแล้ว ตั้งน้ำนะคะ ต่ายใช้ลิตรครึ่งค่ะ แล้วเราใส่ผักลงไปเลยนะคะ ข้าวโพด บวบ ฟักทองค่ะ แล้วก็ต่ายจะใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยนะคะ หนึ่งทัพพีค่ะ ก็ใส่เกลือป่นนิดหน่อยนะคะ แต่จะใส่แค่ประมาณสักปลายๆช้อนนะคะ เกลือป่นแบบซองสีชมพูแบบนี้นะ แล้วก็ปรุงรสแค่นี้ค่ะ น้ำปลานิดหน่อยนะคะ พอหอมๆสักหนึ่งช้อนโต๊ะ ลองชิมๆดูนะคะ ว่าอย่าให้มันเค็มเกินแค่นั้นแหละ ต้มให้เดือดก่อนค่ะ แล้วก็คนๆนะคะ ถ้าเราใส่กุ้งลงไปด้วยเนี่ย ตัวพริกแกงมันจะค่อนข้างเหนียว เสร็จแล้วนะคะ ใส่ ใบแมงลักลงไปค่ะ ถ้วยหนึ่งเลย